และอยู่กับน้องวัว น้องวัว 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 เอาเป็นว่าวันนี้อยู่กับคอนเทนต์รีวิวดีอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็อัดติดๆกันนั่นแหละ แต่ว่าตัดต่อมันตัดนานไง จริงๆก็เรียกว่าไงดีอะมันจะทำแบบไวๆเร็วๆเร่งๆมันก็ได้แหละ แต่คือก็อยากทำให้มันดีๆอะอาจจะดีในสายตาเราแต่ไม่ได้ดีสายตาคนดูอ้าว ช็อต feel เยอะเกินแล้ววันนี้ซึ่งเป็นไอดีของคุณเสือตูบนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้ตั้งลายเซ็นนะครับแล้วก็รักน้องวัวแน่ๆนะครับเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผมกังวลใจว่าผมเล่นน้องวัวไม่ค่อยเป็นนะจริงๆผมแบบผมก็ไม่ได้เล่นเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเก่งอะนะครับก็เติมพรไว้13วันร้านค้าแพ็กเกจต่างๆตรงนี้แลกหมดแล้วใช่ไหมแลกหมดแหละนะครับแพ็กใหญ่เติมแล้วนะครับแล้วก็แพ็คน้อยๆนี่ก็ไม่ได้ใช้นะครับน่าจะกดน้องวัวหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เรายังไม่บอกแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเติมไปขอไปดูก่อนว่ากดใครไปล่าสุดคนเราก็เป็นพวกขี้เสือกนะครับตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับจิตใจผมมันชอบอ่ะเวนติกดเวนติไปว่าแกล่าสุด map เป็นอย่างไรบ้างก็ร้อยหมดแหละนะครับน่าจะฟาร์มทั้งวันแหละนะฮะคิดว่าน่าจะฟาร์มมานานแล้วเล่นอยู่ตลอดใช้คำนี้ดีกว่าเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจเลยร้อยหมดแหละเดี๋ยวขออนุญาตไปดูในส่วนของคลังอาวุธกันเลยดีกว่าก็อาวุธ5ดาวที่เรามองตอนนี้อาจจะไม่ได้มากนะครับแต่ว่า4ดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีครบเครื่องครบมืออันนี้กลิ่นคล้ายๆผมเลยได้ดีเนี่ยเอมอสโบนะครับแล้วก็สกาวอร์ดฮาร์ฟนะครับมีทูมนะมีลอสนะครับ2เล่มแล้วก็มีตัวของดาบคินิตแล้วก็วูฟเกรปโตนนะครับแล้วก็ควิล่าฟาโวเนียนะครับส่วนอาวุธ4ดาวเนี่ยเท่าที่ดูนะครับก็ครบครันนะยูวิเชียลต่างๆฟาโวเยอะแล้วก็พวกฟาโวหอกฟาโวอะไรพวกนี้เดอะคงเดอะแคชนะครับบลัดออฟฟิออต่างๆนะครับแล้วก็พวกเดอะแบ็กซอสอะไรต่างๆเนี่ยมีหมดนะครับแล้วก็พวกอะไรอีกอะดาบชังนมชำนาญเดอะชำนมชำนาญอยู่ไหนวะนี่ไงหอกชำนมชำนาญแล้วก็ตัวของดาบไททันพวกท่อปงท่อแป๊บต่างๆเนี่ยก็มีครบถ้วนแล้วก็แร่มีเท่าไหร่ 1,400 แสดงว่าเราก็ใช้งานบ้างนะไม่ได้แบบว่าเก็บสะสมอะไรที่แบบต้องเครียดนะครับเพราะเขาก็มีอาวุธเยอะนะคือมันเป็น4ดาวแต่มีเยอะไง artifact มี1หน้า2หน้า3หน้า4หน้านะครับ5หน้าแล้วก็6หน้าประมาณ6หน้าคร่าวๆนะครับนะก็ถือว่ามีระดับหนึ่งนะส่วนของมงกุฎอยู่ในเนี่ยมงกุฎมี21ก็ใช้อยู่นะครับลง10อยู่บ้างนะครับตัวนี้ก็ทั่วไปเนาะแล้วก็ตัวนี้มีเยอะไหมเนี่ยเอ้ยไม่มีตัวอ๋อเนี่ยตัวปิ้วๆมีตัวนึงมีเค้ก2ก้อนแล้วนะครับก็คือเล่นประมาณ2ปีจากวันเกิดครบรอบนะไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไหร่แต่ว่าก็มีเค้ก2ก้อนแล้วแล้วก็ซิจงซิจิ้วนะครับฟ้าใจก็หมดเรียบร้อยแล้วก็แผ่นผีซีดีเถื่อนนะครับประมาณนี้ก็มีพร้อมใช้นะแต่ต้องไปดูตัวละครว่าบิวประมาณไหนในนั้นก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวละครกันดีกว่านะครับใครที่ชอบเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail เนี่ยต้องรู้จักแอป UG Phone ไว้เลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเกมค่ายนี้ทั้งใหญ่อัปเดตทีนึงพื้นที่ก็เต็มเครื่องอืดนะครับเปิดเกมก็โหลดนานๆหรือบางทีออกไปข้างนอกนะครับแต่อยากเข้าเกมมาเคลียร์เรซินมาฟาร์ม quest ต่างๆเนี่ยแต่เครื่องก็ไม่แรงนะครับแบตก็เสื่อมเครื่องก็ร้อนเนาะมันก็จะลำบากกันนิดนึงแต่ว่า UG Phone เนี่ยคือมือถือเสมือนบนคลาวด์นะครับที่ทำให้คนเล่นเกมค่ายนี้ได้อย่างสบายใจทุกที่ทุกเวลานะครับแม้เครื่องจะไม่แรงราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากเป็นเพื่อนนะครับลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าเท่านั้นเองแต่สเปคเนี่ยมาสูงกว่านะครับเกือบ3เท่าเลยทีเดียวตัว MVP เนี่ยจะแพงนิดนึงก็จริงแต่ว่าใช้ดีแล้วก็ลื่นไหลสบายกว่าเยอะเลยนะครับใครที่กำลังสนใจ UG Phone อยู่เนี่ยสามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับ เกี่ยวมาในส่วนตัวละครนะครับเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยผมอาจจะมองว่าตัวแบบไม่ได้แบบล้นแบบว่ามีไปเยอะไปแยะแบบว่าเวอร์ๆนะแต่ว่าตัว meta เยอะก็คือส่วนใหญ่เป็นตัวที่แบบว่าเล่นได้ดีทั้งนั้นเลยนะครับก็คือค่อนข้างครบเครื่องนั่นแหละผมว่าเป็นตัวที่แบบแยกทีมแยกห้องได้สบายดังนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มจากตัวที่ผมอาจจะชอบก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เรียงเลยรอบนี้ไม่กักแล้วนะเดี๋ยวเรียงไปเลยนะดูทุกตัวแหละแต่ว่าจะดูเยอะดูน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคิดดูอีกทีว่ามีอะไรจะพูดไหมเพราะว่าสมองผมตื้อๆตันๆนะช่วงนี้แบบว่ามัน Varesa นะครับอาวุธเป็นในส่วนของอาวุธมันคือเขาเรียกว่าไงวะผมไม่แน่ใจว่าได้รับมาจากตรงไหนนะคือผมไม่ค่อยได้เล่น Genshin แล้วเดี๋ยวนี้แบบไม่ค่อยได้เล่นเยอะเลยไม่ค่อยเข้าใจว่าอาวุธอะมาจากไหนกันบ้างนะครับตั้งแต่ช่วง patch 4กว่าๆคือกูไปแล้วอะไม่ค่อยได้รู้เรื่องอีเวนต์อะไรเลยแต่ถามว่าได้ใช้ไหมนะครับได้ใช้ตรงนี้เพื่อพลังโจมตีด้วยแล้วก็ buff ด้านล่างแล้วก็ที่แฝง Obsidian นะครับพรสวรรค์ต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงเป็น13แล้วก็9นะครับไม่ใช่13นะกลุ่มดาวไม่ได้ปลดเพิ่มนะครับประมาณนี้ ATK เยอะนะ2163นะครับ45แล้วก็181ก็เป็น85เนาะแล้วก็4142 142 ตรงนี้นะครับก็เป็นฟื้นฟูพลังงานก็โอเคนะครับแรงแล้วก็เล่นไม่ได้ยากมากบางคนชอบด้วยซ้ำมาสนุกนะครับ motion ต่างๆดังนั้นประมาณนี้นะครับใส่เป็นโจมตีนะครับไฟฟ้าแล้วก็ตัวของความแรงก็ลงประมาณแบบว่าครึ่งๆละกันนะครับออฟก็ยังอาจจะไปต่อได้แต่ก็หาได้เรื่อยๆนะตอนนี้ใส่เป็น Obsidian อยู่นะครับแต่ว่าแฝกประจำตัวได้หาแม้นะครับไอตัวนั้นไม่แนะนำไม่ suggest ขึ้นมาให้ด้วยนะหรือว่ายังไม่ได้เปิดล็อกอ๋อน่าจะยังแบบค่อยๆค่อยๆฟาร์มเนาะนี่ใส่ Obsidian นั่นแหละไปก่อนก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับจริงๆ damage ก็ไม่ได้ต่างกันเวอร์วังแบบโอ้โหขนาดนั้นขนาดนี้เนาะประมาณนี้ก็ work อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้เอาเล่นกับน้องวัวนะครับผมอ่านชื่อไม่ค่อยถูกนะครับจริงๆหลายคนเนี่ยผมชอบท่านี้ของน้องที่สุดละคือมันจะแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นเนี่ยอาวุธนะครับเป็นตัวของเรียกว่าไงดีอะผมเรียกว่าหอกคบเพลิงนะครับไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกันนั่นแหละสำหรับผมนะ artifact นะครับเป็นตัว set buff นะครับกลุ่มดาวเป็น C1 นะครับอันนี้เป็นตัว4ดาวอยู่แล้วนะครับพรสวรรค์นะครับอัพไปอยู่ที่110นะครับใช้ ultimate เนาะตรงนี้ความวิญญาณต่างๆนะครับผมก็ใครใช้งานน้องก็อย่าลืมเรื่องพรสวรรค์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับทีมนี้เนาะ ATK 2009นะครับแล้วก็ crit rate crit damage ก็มีติดมานะครับ ER เนี่ย201เลยนะครับโอ้สำหรับน้องก็จะประมาณนี้เวลาบิวก็ใส่ปกตินะครับเนาะโจมตีโจมตีนะครับแล้วก็โจมตีเราใช้จากค่าพวกนี้นะครับเพราะว่าตัวของส่วนที่เขาเรียกว่าไงเอามาใช้งานเนี่ยมันจะเป็นของพลังโจมตีดังนั้นเราต้องใช้งานตรงนี้นะครับเชฟยูสนะครับก็เป็นตัวละครที่ก็มานานแล้วนะแล้วก็ได้ใช้กันค่อนข้างบ่อยในหลายทีมอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ใส่แบ็คเซลแต่จริงๆตัวเชฟยูสเนี่ยก็เน้นเลือดแล้วเน้น skill E นะแค่นั้นนะเราไม่ค่อยได้มองอะไรกันขนาดนั้นนะครับเน้นการใช้งานตรงนี้นะครับจาก HP สูงสุดในการรักษาต่างด้วยนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับ mavuika เนี่ย3,000ในเคมค่อนข้างเยอะเลยนะครับเยอะแบบเยอะนะครับเพราะเป็นวูฟจริงๆมันจะล้นพวกนี้แหละ Obsidian เนี่ย balance crit ได้แต่ความแรงจะต่ำๆหน่อยถ้าเป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะพรสวรรค์เป็น180ตรงนี้ก็62 183 183สำหรับปุ๊บผมไม่น้อยนะผมว่าโอเคแล้วดังนั้น 62.9 บวก Obsidian ก็100พอดี crit rate ล้นนะครับเรียกว่าลดไปใส่ความแรงได้นะงั้นก็ค่อยๆหาละกันมันให้อยู่สัก80ก็น่าจะดีแหละนะครับ80กว่าอันนี้เอาไว้สัก40พอนะครับแล้วก็เพิ่มความแรงก็ได้ ATK เยอะอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงคือมันเป็นวูฟอ่ะมันจะเยอะอย่างเงี้ยเจเนนนะครับ2,500นะครับอาวุธใส่เป็นตัวของฟาวเนียสนะครับก็ดีมากนะครับในฟื้นฟูเนาะ set buff เหมือนกันกลุ่มดาวไม่มีเนาะพรสวรรค์เป็น 118นะครับถูกแล้วนะเราใช้แค่ตัวลดต้านเนาะเป็นหลักนะเป็นหลักแล้วก็ 40 50นะไม่ต้องซีเรียสนะครับก็มีติดเท่าที่ไหวนะครับฟื้นฟูค่อนข้างเยอะนะ200เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยดังนั้นก็กดได้แน่ๆไปเพิ่มเสริมป้องกันอีกก็ได้นะน่าสนใจนะครับถ้ามันทำได้ก็ได้เหมือนกันไม่ได้แบบว่าที่ทำอยู่ไม่ดีแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะสูงเป็นเรื่องปกติเพราะเราใช้ฟาวเนสด้วยละมุดหัวผมนะครับเจ้าหมาน้อยอีว่าหมาน้อย ATK 1800ใส่ลอสเนี่ยพูดกันได้อยู่นะครับ Artifact เป็น Desert อันนี้คุยกันได้กลุ่มดาว C6 พรสวรรค์เป็น 10 88 84175เดี๋ยวเราไปเล่นละมุดกันคือเป็นตัวที่ผมรักที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับเป็นตัวที่ผมชอบมากแต่รู้สึกว่ากูไม่ค่อยมีบุญนะครับไม่มีบุญกับเขาเท่าไหร่กูกดไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นตัวละครตัวเดียวที่ ID ผมเนี่ยออกเกือบ90นะครับละมุดนะคินิชนะครับอาวุธนะครับเป็นตัวประจำตัวน่าจะชอบคินิชเหมือนกันนะ Obsidian Codex นะครับกลุ่มดาวแล้วก็พรสวรรค์เป็น116ตรงนี้ก็52 40 92 208.1 เยอะอยู่ crit rate นิ่งเลยนะครับยิง E ติดแน่นอนนะครับติดแน่นอนแล้วก็ความแรงต่างๆอะไรก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะค่อนข้างที่จะสูงอยู่พลังโจมตีก็โอเคเราเล่นกับเบนเน็ตเล่นอะไรอยู่แหละนะครับเล่นกับทีมพวกเบรนนิ่งต่างๆในนั้นคินิชผมว่าเจ๋งเลยพี่แต้มเนี่ย1,100นะครับอาวุธไปในส่วนของฮาบิเจอร์ตอนก็อาจจะต้องระวังการเล่น 58.7 แล้ว205 ตรงนี้นะครับแล้วก็พรสวรรค์เป็น 10 19 น่าจะได้มาสักพักเละฟูรีนะนะครับอาวุธเป็นท่อแป๊บ artifact เป็น Golden Troop อยู่แล้วนะครับที่0เนาะ199 ก็พอแล้วแค่นี้พอแล้ว crit rate ดี crit damage โอเคครับแล้วก็ฟื้นฟูพอแน่นอนถ้าผมไม่ได้วน rotation โง่น่าจะพอแน่นอนนิวเลตนะครับ39,000เนาะอันนี้เป็นทูมนะครับกดมาพอรักแน่เลยมาเจซี่ C1 ด้วยสบายเนี่ยตัวแบก ID ก็จะประมาณนี้ทุกคนต้องมีเป็นเรื่อง basic ก็6 30 ก็เยอะอยู่ดีนะครับเหลือเล่นแหละ36ก็70นู่นแหละมันก็พอใช้นะความแรงก็296เลยนะครับฟื้นฟู124ถามว่าโอเคไหมเนี่ยผมว่า stat เนี่ยคือค่อนข้างที่จะเยี่ยมยอด crit rate ก็ประมาณ70บวก77นะประมาณนั้นผมไม่ได้บวกเลขเก่งอะไรขนาดนั้นนะพลังชีวิตนะครับ 46.6 นะครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับลงตรงนี้ออฟหลักเนาะ 46.6 ก็ได้เยอะนะครับแล้วก็ความแรงนะครับความแรงขีดด้วยพลังชีวิตก็ลงอีกแต่ว่าดื่นก็ไม่ได้ใช้นะพี่นิวแรงอยู่ละเยลานนะครับก็เป็น 29,000 โอเคแหละนะครับฟาวเนียสเนาะอันนี้แบบเป็น emblem นะครับกลุ่มดาวไม่มีพรสวรรค์เป็น180ตัวนี้เป็น 67 crit rate เยอะนะครับความแรงก็เยอะตามด้วยแล้วก็ ER ไม่ได้น้อยด้วยนะประเด็นนะ ER ใช้ได้เลยนะครับอาริกิโน่นะครับ1,600เนาะอาวุธเป็นตัวไวเทโซก็แน่นอนว่าเป็นอาวุธ3ดาวมันได้ crit rate ไงพลังโจมตีจะไม่ได้สูงมาก fragment นะครับแล้วก็ตัวของพรสวรรค์เป็น 16 6 แต่ว่ามันช่วย balance stat ได้ดีนะอาวุธนั้นนะ77187อย่างเงี้ยผมว่าได้นะมีฟาดทีนึงก็ 5-6 หมื่นได้อยู่นะครับเวลาทำแบบว่าเว็บไรส์นะครับต่างๆนานาที่เหลือเป็นตัว4ดาวทั่วไปแหละนะครับคิดว่ายังไงบ้างนะเซลงเซงหลิงและใส่อะไรกันอยู่ฟาวเนียสแลนซ์นะครับพา โท13061224นะครับอันนี้เป็นโอ้น่าจะมาใช้ยาอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ฮิว buff ATK อย่างเดียวเลยนะครับดังนั้นคร่าวๆประมาณนี้ผมไม่ได้ดูหมดแบบหมดทุกอันจริงๆนะเอาถ้าที่แบบมองเห็นแล้วรู้สึกว่าตัวเองอาจจะชอบตัวตรงนี้ก็มาเล่าให้ฟังดังนั้นเดี๋ยวเราไปส่วน Abyss กันดีกว่าจะเป็นยังไงนะครับและสำหรับใครต้องการในดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับต้องที่ตูมตามช็อปเลยครับมีทั้ง Genshin Impact ของไก Star Rail Zenless Zone Zero นะครับนะมีเยอะมากๆเลยหลากหลายเกมด้วยเริ่มต้นไปแค่10 บาทเท่านั้นใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับก็มาในทีม Abyss กันดีกว่านะครับก็น่าจะประมาณ 3-4 ทีมแหละมีคีนงคีนิสนะครับมีไรเดนนะอยากลองเหมือนกันแล้วก็เซียนเนนเอาไปเล่นเนาะมา mavuika แล้วก็อาริคิโนธรรมดานะครับแล้วก็ทีมพี่นิวเนาะทีม varesa เดี๋ยว varesa ก่อนเลยเนี่ย varesa mavuika เชฟยูสน้องกล้ามแข็งแรงนี่วับ ADK นะครับน้องใช้ ultimate วับ ADK นึกไม่ถึงนึกแต่ไม่ถึงใช่ไหม <chuckles> นึกแต่ไม่ถึงเธออะคิดว่าไงอะ ปังนะครับไปที่ mavuika มี damage นะเนี่ยมันตัวเดียวก็เล่นได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปถึงแบบ varesa หรอกนะถ้าจะมาใส่ในทีมอย่างเงี้ยหมายถึงผมใส่อย่างเงี้ยแซวตัวเองเล่นเวอร์อะไป นะครับได้เหมือนกันปั๊บไปก่อนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บขออนุญาตกดนิดนึงตึมตั้มตึมตั้ม กูกดไม่ติดอะทุกคนขออนุญาตนะ sorry ซอรง ขออนุญาตกดไม่ติด กดไม่ติดอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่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  <chuckles> โอ๊ยจะรั่วคน ตลกจริงนะตอนเนี้ยคือจะตลกอะไรก่อนดีเนี่ย คือจะตลกอะไรของตัวเองก่อนดีเนี่ยฮะประมาณ150,000ใช่ไหมหรือหมื่นวะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บนะครับ70,000กว่านะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับประมาณนี้ <chuckles> เล่นไม่ค่อยเป็นอะ varesa ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคลิปก็ไม่ทำด้วยน้องเอาจริงๆมีไว้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ มันไม่ค่อยถนัดอะผมรู้สึกแบบแปลกๆเหมือนช่วงที่เล่นคีนิสแรกๆอะคือเข้าใจแล้วว่าต้องกดประมาณไหนแต่เวลากดแล้วแบบมือไม่เป็นไปตามความคิดเหมือนตัวเองควบคุมตัวเองไม่ได้อะ คีนิชก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทั่วไปเลยประมาณนี้ก็ได้ใส่จงหลียังได้เลยหรือว่าจะใส่เป็นอะไรเนี่ยนี่ก็ได้เนี่ยหรือจะไปเล่นเวอร์นิ่งเฉยๆก็ได้นะคุณใส่ตัวฟูรินะได้ใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะจะทำยังไงก็แล้วแต่คน แล้วแต่แม่คุณเลยนะครับแม่คุณน่ะแม่คุณอุนเตอร์แล้วแต่อุนเตอร์เลยอะนะ คีนิสมันแรงสะบัดอยู่แล้วนะครับมันเป็นตัวที่แบบอย่างนั้นแหละนะฮะ อย่างนั้นแหละนะฮะ คีนิสคีเนิร์ดนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนั้นปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่วางไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วแต่แม่คุณเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ได้รับ ER เหรอเมื่อกี้หรือยังไงทำไมผมหลับไปอย่างนั้นนะ นี่มาถึงเวลาฮีโร่ละ ตึ๊บตาบตึ๊บตาบนี่ยิงไปนะครับอยู่ในวงวะนะครับโอ้ยกด E ไม่ติด ไป โอ้ยคุณก็ กระเด็นฉันออกไปจากภายนอกเกินไปหรือเปล่า คุณแบบผลักใส่ไล่ส่งฉัน เธอผลักใส่ไล่ส่งฉันไปไหนอ๋อ เจ็บปวดนิดนึงนะครับ จะตุยละฟูรินะผมเนี่ยคือไม่ควรเนี่ยตัวเลือดเยอะจัดอะ คือไม่ควรเป็นแบบนั้นอะจริงๆอ่ะไปทีนี้ใส่เป็นโทมัสก็ได้นะใครที่ปั้นมาโทมัสก็ได้หลายทีมเลยแล้วแต่นะครับผมก็จะให้รู้ว่า มันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะหมายถึงว่าเราอย่างเงี้ยก็เล่นได้นะครับเห็นไหมแต่ว่าตัวน้องจริงถ้าโหนตัวเดียวจะเก่งนะอย่างเงี้ยก็จะตายได้ไหม840ผมก็ไม่แย่นะอันนี้ถือว่าเล่นได้สบายๆขนาดแบบเป็นตัวธรรมดาใส่ทีมทั่วไปอะไรเงี้ยผมก็ไหวนะแล้วก็เป็นลาวุธใช่ไหมมารุซังด้วยใช่ไหมแล้วก็มีตัวอะไรอีกอะเบนเน็ตไหมหรือจะใส่เป็นอย่างนี้ดิ จริงๆก็ได้เยอะนะอย่างงี้ก็ได้เออชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นน่ะเติมช่องกลางก็ได้อะเอออย่างงี้ก็ได้เนี่ยแล้วแต่เราเลยใส่ Vaporize ก็ได้นะครับแบบว่าไป swirl ไฟอะไรเงี้ยเล่นกับตัวละมุดยิงตึ๊ดๆๆๆใช่ไหมละมุดก็ยิงยิงขวดน้ำไปอะไรก็แล้วแต่ก็ทำได้เยอะอะหรือจะเล่นแค่ไฟอย่างเงี้ย National ธรรมดาก็ได้ ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะหมายถึงว่า แล้วแต่เราอะนะไม่ได้บล็อกแบบล็อกเราขนาดนั้นว่าต้องยังไงๆ โอ้พี่ชาย พี่ชายก็เกินไปนะ ก็ประมาณหนึ่งนะครับก็ประมาณหนึ่ง สบายๆนะครับจริงๆก็มันไม่ได้เหมาะกับทุกห้องที่ผมเล่นในห้องเดียวหรอกนะผมแค่มายัดรวมกันในแบบห้องเดียวอย่างเงี้ยคือจริงๆมันอาจจะต้องแยกก็ได้ห้องนี้ตัวนั้นเหมาะตัวนี้เหมาะก็แล้วแต่อันนี้คือมาเล่นให้ดูเฉยๆว่ายังไงก็เล่นได้แหละนะครับไม่ตั้งใจว่าต้องแบบโอ้โฮผ่านในเวลาเท่าไรๆให้เห็นว่าเออประมาณนี้ประมาณนี้นะ1 rotation มันประมาณนี้นะอะไรเงี้ยแต่ตัวมันจะ energy อย่างงี้แหละมันมีมอนแค่นี้ไงมันอาจจะไม่ได้โอ้โฮเหลือเยอะแยะไปหมดเออพลังงานมาเต็มไปหมดเงี้ยอยู่ที่ตัวมอนที่เล่นด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น อืมประมาณเนี้ย 20,000 30,000นะครับประมาณนี้เห็นไหมโอเคนะครับถ้าสมมุติว่ามี buff เพิ่มขึ้นเนาะเล่นกับเซนหวินได้อีกอนาคตมีอย่างเงี้ยละมุดก็ไปได้ไกลในไอดีผมก็ประมาณ50,000 50,000 60,000ต่อครั้งแต่ว่าอยู่ที่ตัว buff อยู่ที่ทีมด้วยแล้วก็มีทีมอะไรอีกอะที่อยากลอง mavuika Bennett อะ Furina Bennett ไหมแล้วก็เซียวเนนอะอย่างเงี้ยก็ได้นะครับจริงๆเซียวเนนก็หยิบไปได้หมดแหละถ้าลดต้านนะเออเขาหยิบไปลดต้านนะครับประมาณนั้นแล้วก็มาลองดูกันนะครับปึ๊บปั๊บแรงอยู่แล้วทีมเนี้ยไม่ต้องห่วงหรอกพี่นิวก็แรงอยู่แล้วนะครับแทบไม่ต้องคิดอะไรมากมายอะชีวิตของเราอะคือทีมดีๆก็มีแบบเยอะมากแล้วนะไม่ได้แบบว่าต้องกังวลว่าจะต้องเล่นไหวไหมอะไรไหวไหมอะไหวแน่ๆนะครับเนี่ยสบายนะครับแค่นี้ก็หายไปเป็นครึ่งแล้วเห็นเปล่า damage อะ เนี่ยๆอันเนี้ยมันอันนี้ของเราอยู่นะเราตีไปก่อน <chuckles> สบายๆไม่ต้องไปเครียดอะถ้าเล่นดีๆแบบว่าแบบ rotation แบบเป๊ะๆเลยอะผมว่าสบายไม่ต้องกังวลอะไรหรอกนะครับจริงๆ ก็เตะๆไป เตะๆๆเห็นไหม ปึ๊บปั๊บๆเนี่ยวนมาต่อ อะแฟร์ๆให้เต็มปุ๊บใส่ไป มาเรียบร้อยอาจจะไม่ได้เต็มเร็วขนาดนั้นเนาะแต่ก็สบายๆนะครับสบายๆเก็บเร็วขึ้นมันมีตัวนั้นลานในทีมไงถ้ามีซีรีส์ก็จะเฮ้ยไหวขึ้นนะครับไหวขึ้นเห็นไหมมันก็ไหวอะเนี่ย9นาที14วิอยู่เลยก็ไปครึ่งหลอดกันแล้วก็สบายๆนะเออมันไหวอยู่แล้วนะครับแต่เป็นพี่นิวไงอย่างงี้ไหมใส่ไปเลยนะครับยังไงดี ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่อย่างงี้ก็ได้เนี่ยอยากทำอะไรก็ทำนะชีวิตคนเรา มีกันไม่เยอะแล้วนะครับอยากทำอะไรก็ใส่นะครับชิลๆไปเลยนะครับประมาณนั้นประมาณนี้เรื่อยเปื่อยไป เนี่ยทำๆไปนะครับชีวิตมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับเห็นไหม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยทำๆไปนะครับเห็นไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยแค่ตัว buff ก็ไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมปึ๊บปั๊บเนี่ยเห็นไหม C1 เนี่ย78,000เนี่ยอะไปกันดินะครับทำไงต่ออะ70,000อะไรเงี้ยมันก็แบบอะไรกันน่ะมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบอุ๊ยจริงเหรออะไรเงี้ยใช่จริงครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เนี่ยเตะๆไปเนี่ยเตะๆไปนะครับเตะๆไปตุ้มตั้มๆนะครับใส่ไปปึ๊บปั๊บๆติมาต่ออะไรเงี้ยเป็นต้นก็ได้เหมือนกันนะครับชิลๆโชว์ๆไป นะครับเห็นไหมเนี่ย60,000กว่าแล้ว71,000อะไรเงี้ยสบายๆครับคิดอะไรมากเนี่ยเหลือเวลาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยโอ้โฮเหลือเฟือพี่นิวอะ damage เขาไหวอยู่แล้วเนี่ยขนาดหมด buff ไปแล้วนะ41,000 หมดแล้วจบเปลี่ยนห้องเห็นไหม ท่านพ่อเซียวเนนนะครับแล้วก็ใครดีเยี่ยนหลานเนาะแล้วก็ตัวหรือจะ2ไฟก็ได้นะหรือจะยังไง3ไฟก็ได้แล้วแต่มันยืดหยุ่นระดับหนึ่งจริงๆท่านพ่อนะเราไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะอย่างนั้นอย่างงี้แล้วแต่เรามีอะไรก็ใส่ไปเถอะส่วนตัวผมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วกันว่าประมาณไหนที่ตัวเองรู้สึกว่าประมาณนี้โอเคอย่างเงี้ยก็ใส่ไป มันแล้วแต่คนจริงๆนะครับบางคนก็แบบเฮ้ยชอบบางคนก็แบบไม่ได้อะไรเงี้ย เห็นไหมมันก็ประมาณ 71,000 เห็นไหมอันนี้เป็นหอก3ดาวนะอย่าลืมนะแต่ว่าเรามีตัว buff ที่ค่อนข้างตึงกันอยู่นะครับ เนี่ย 55,000 เห็นไหมไหลแบบไหลเลยตั้งแต่ใส่ซีเนนเข้าไปอะตัว buff สำคัญจริงๆนะครับผมบอกจากใจเลยไม่ได้เป็นดูเรื่องแบบโมเมอะไรกันนะตัว buff เนี่ยเป็นตัวที่กดแล้วคุ้มมากตัวลดต้านทานตัวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะไม่ค่อยจำเป็นหรือเปล่าผมว่ามันจำเป็นนะมีไว้มันค่อนข้างเห็นผลมากๆเลยอะ เหมือนแบบมีไว้ใช้ว่าใส่บ่าแบกหามจริงๆอะ เห็นผลเห็นผลเนี่ยดูดิ 97,000 เห็นเปล่าถ้าไม่ได้ลดต้านขนาดเนี้ยไม่ลงนะอาวุธ3ดาวนะครับทุกคน ถ้าแบบเมื่อแบบหลายๆดีที่ผมเล่นเนี่ยผมใส่เซียวเนนเข้ามาแล้วไม่ค่อยอยากใส่คือมันเห็นผลอยู่แล้วว่ามันต่าง คือมันต่างอยู่แล้วอะ โอ้หลุดๆอะไม่เต็มด้วยไม่เป็นไรวนดีๆแบบแพ็กดีๆเนี่ยสบายแล้วนะครับไม่ต้องได้อะไรมากมายยังไงก็จบไวเกินแบบก่อน9ด้วยซ้ำมั้งถ้าเล่นแบบดีๆหน่อยแพ็กดีๆหลบดีๆอะไรเงี้ยถึงอยู่อาจจะแบบ8นาที50วิอาจจะจบได้นะเห็นไหมอันนี้คือผมไม่ได้แบบหลบอะไรเลยเห็นไหมตายแล้วพอแค่นี้แหละใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact คงไกด์ซาเรลเซนเลสโซซีโร่คุ้มอยู่เนี่ยก็ต้องที่ ACK Game Top Up อยู่แล้วนะครับซึ่งทาง ACK มีทั้งแพ็ครายเดือนแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ Battle Pass ต่างๆมีเพียบไปหมดเลยนะครับราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยก็สำหรับไอดีนี้จะประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องขอโทษที่เกงแบบมันถึงเล่นเกงไว้เยอะนะแบบเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่คือรู้ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงแต่แบบมือไม้ก็ไม่ค่อยได้ค่อยเล่นทุกวันอะไรเงี้ยมันก็กดก็เขินๆเนาะก็เลยมาทำคอนเทนต์ประมาณนี้ไม่ค่อยไปทางแบบว่าสายเล่น showcase เลยเท่าไหร่คือทำไม่ค่อยได้ดังนั้นก็มีแต่ Data Data อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้ขอบคุณเจ้าของไอดีด้วยซึ่งภาพรวมสำหรับผมรีวิวไอดีนี้เนาะก็จะประมาณว่าส่วนตัวผมให้ประมาณแบบว่าเรียกไงดีอะเป็นไอดีที่ทรัพยากรเนี่ยไม่ดูเวอร์ดูวังดูเหลือนะครับแต่ว่าก็พยายามรีดปั้นตัวหลักๆค่อนข้างที่จะเยอะแหละอย่างพวกตัวละครอย่างซิลเนนกดมาคิดถูกนะครับหรือพวกตัว buff ต่างๆตัว meta เนี่ยก็มีไม่ขาดสายนะครับดังนั้นผมว่าสบายเนี่ยดังนั้นก็พยายามมองหาภาพรวมต่อไปว่าจะได้อะไรเพิ่มเนาะดังนั้นสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยถ้ามีไหนพูดแรงพูดแซวเล่นผิดไปก็ต้องขออภัยนะก็คือเพื่อแบบความสนุกสนานอะไรเงี้ยจะไม่ได้ดูจริงจังในทุกสถานการณ์ขนาดนั้นดังนั้นขอบคุณทุกคนแล้วก็เจ้าของไอดีกันด้วยนะครับใครจะส่งไอดีมารีวิวก็คอมเมนต์กันได้นะในคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ